ลักษณ์พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ตรงหน้าวยัก เบอร์ลง
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหา อานันทมหิดล อัฐมารามาธิบดินทรข้าพุทธเจ้า นายนพพรเรืองสว่างในอำเภอเมืองน่าน พร้อมด้วยข้าราชการและจิตอาสาพระราชทาน ของพระองค์ท่าน ที่ได้สร้างสาธารณประโยชน์ เพื่อเป็นการร่วมกันทำความดี แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาและพระมหากษัตริย์ตลอดไป วังวฤหาฤทัย สุดจะถวายชัย ชัยโย เราทำความดีด้วยหัวใจ เย้
วันพระราชสมภพของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ไม้กวาดนะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับ
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน